เหมาสระครับ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ โอ้พูดนะโอ้โอ้โอ้ โอ้หกโล โอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับผมมอยอีสานสตอรี่ครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาเหมาสระครับ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับนี่ครับทำเล เป็นสระ บ่กว้างครับแต่ว่าลึก ไม่ได้สามารถสองปีครับพี่น้อง มารอชมกันครับว่าสิได้ปลาจักโลครับ น้ำบกแล้วพี่น้อง ต้มลมครับ โอ้ โห โอ้ ไงพี่น้อง ไปครับตัวแรกครับเจ้าทินสาครับ โอ้พ่อเจ้าทินแล้ว โอ้คอไงพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว ปลาสองมือ โอ้บกโล เฮ้ยเอาพี่มันหมุนอยู่แถวนี้แหละ ปลาหมุนตมครับตมลมครับพี่น้อง ลมแห้งครับ โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว อ้า ปลาเธอรุ่นนี้ไหม โอ้พูดนะโอ้โอ้โอ้ โอ้บักไงลุงพูดนะ นะครับโอ้ ต้องเอาคุพูดอ่ะอู้ โอ้ตัวเดียวจับเนี่ยครับ ไปแล้วครับโอ้ ลุงลุงปลาไหล
ตัวบอกไง
นี่นี่นี่ เอากวาดขึ้นเลย ไปแล้ว
ตัวบอกไงเนี่ย
ปลาไหลไงไหม
ตัวเห็นจะหอด
ขังแล้ว อันนี้ได้แล้วครับเอาขึ้นไปแล้วครับกระมังแรก ใส่สวยโอ้โอ้โอ้นี่นี่นี่ นี่ครับ ไปแล้วไปแล้วพี่น้องใส่โลครับ โอ้
เครื่องคนเรา
บาดไงโพด เออ
เอาละสองตัวนั่นละ
โอ้ใส่โลครับ
หาตัวพอแล้วนะ เอาเอาสิบห้าตัว เอาสามสิบ
โอ้ สานีมีแต่ใส่งามๆครับ โอ้ ไปแล้วไม่แล้วพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น ไปแล้วพี่ พุ่นนี่โอ้ปลาดุกไงโอ้โอ้
กูมีอะไรมึงเอาไปพุ่น นี่ละนี่ในต้มเฮาเดียวกันไล่ ใส่
เออพี่น้องหลังจากเก็บมาครับ นี่ครับ มีแต่ใส่
สามโลอ่ะ
ใส่ยางครับ
โอ้ยหกโล
ปลาสานี่ก็ประมาณสองโลประมาณยี่สิบโลครับ ต้ม
พอดีละพอดี
ต้มลมครับพี่น้อง เอาก็ต้องล่อปลามันขึ้นครับ ขึ้นจากต้มครับ
ตัวนี้กับเขาจับเอาคมพอดีบ่คมเนี่ย
หลังจากสาลุมาครับได้ปลาวัง เศร้าโลครับพี่น้อง นี่ครับมีแต่ ปลาโบราณครับ
ต้องจับไปผู้นี้ก่อนพอเออได้พอเฮาไอ้
ใส่ยากลาก็มีคนมา จับปลาครับ โอเคครับมาคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์นะครับกดไลค์กดติดตาม มอดอีสานสตอรี่นะครับพอกันคลิปหน้าคือเก่าแล้วพี่น้องสวัสดีครับ